ไม่เป็นไรเอ้ยไม่เป็นไรถึงเกิดมาไม่มีเงินทองไม่ได้เปรียบพร้อม
ชอบความที่แบบ represent ความเป็นลูกทุ่งแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมาก คือแบบว่าผมว่าเด็กสมัยใหม่นะน้อยคนที่แบบจะกล้าแบบนึกออกว่าโชว์ความเป็นลูกทุ่งออกมาแบบได้ขนาดเนี้ยอันนี้คือมันมีความ trap ในความลูกทุ่งของน้องมากๆเลยครับมันเป็นแบบลูกทุ่งที่ดูเท่มากๆพี่ชอบมากครับผมสู้ๆนะครับ
ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับผมเก่งมากครับ
ไม่ได้ลงไฟ
ไม่ได้ลงไฟ
อยากลงไหมล่ะ
ไม่อยากลงหรอกน้อง
โอ้เธอทำไมถึงหลอกกันจะทำ
ไรแสดงความยินดีด้วย 4 pass เลยนะ คิดยังไงเลือกเรื่องนี้มาเล่าอ่ะ represent เรื่องผีข้าวมันไก่จริงๆแล้วมันเป็นมุกคลาสสิกเลยนะ ไอ้เปิดข้าวมันไก่ผิดด้านทำไมเลือกเรื่องนี้
เคยเห็นในเน็ตแล้วก็เพื่อนเล่าให้ฟังเลยครับ ก็เลยลองเอามาทำแบบแรปดู
เขียนเอง
เขียนเองครับ
ทำไมถึงใส่สไตล์ลูกทุ่ง
เราทำได้ด้วยครับ ก็เลยเอามารวมๆกันครับ มันก็เท่ของมันอีกแบบนึงครับ
โอ้ cool มาก โอเค แสดงความยินดีด้วย